สบายดีทุกคนสบายดีตอนสวยเนาะวันนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสารเดียวเด้อยังใส่เสื้อตัวเก่าก็คือยังมือเดียวเนาะทุกคน อ่าน้องตุ๊กวันนี้น้องตุ๊กจะมาสุมมาแม่ตู้ทุกคนน้องตุ๊กกลับมาจากอ่าใต้แล้วน้องตุ๊กจะมาสุมมาแม่ตู้สีแล้วก็สุมมาแม่ตู้อ่า
น้องพอตู้
เป็นน้องของพ่อตู้เนาะทุกคนซื้อแม่ตู้เหียม
แล้วก็น้องเขาไม่ตู้
แล้วก็น้องของแม่ตู้อีกแล้วก็ อ่าสามีของ น้องแม่ตู้อีกนะ สี่คนเนาะที่เราจะมานี้ แล้วก็มีพ่อรุง เอ้ยเบ้าทองสุดหล่อของเฮาทุกคนนี่เบ้าทอง
ลุงใหญ่เขานี่
ลุงใหญ่เบ้าทองเบ้าทอง เออเบ้าทองจะมาสุมมาค่ะทุกคนแล้วก็ มี มีใครวะ ใครเนาะเสื้อสีเหลืองอะนะ แล้วก็มีนาไพล่าทุกคนเป็นนาไพน้องตัวเอง เพื่อจะมาสุมมาไม่ตู้ทำกันเนาะเนี่ยนาเบิ่งดูเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยแม่
ยิงเขียวใส่จังหวัด
<laughs> นี่ทุกคน
ตาเอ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 กินขาไก่
ไอ้ตึงอ้ายมาแล้ววะ เดี๋ยวให้เบิ่งทุกคน ทุกคนก็จะมีอันนี้เนาะไม่ของเฮาดิ
ก็ยังมาเล่าอยู่หัว
เอ้ยเบิ่งน้ำมันเด้อ
นี่ของของเราตุ๊กอยู่เหือนเนาะทุกคนพอเดี๋ยวมา
แซ่บแต่ห้ำน้อยนี่แซ่บแท้ แซ่บแต่ห้ำน้อยนี่มากินนี่ด้วย
เออ
กินอีกโอ้เดี๋ยวเออ โอ้กินห้ำก็ไม่กินห้ำก็กินห้ำก็
น้องตุ๊กก็ซื้อซื้อเครื่องให้นะทุกคนให้เบิ่งนี่
เอ้ยเอ้ยบ่าวยอกเลยบ่าวยอกเลย บ่าวยอกเลย
น้องเอาน้องคือจ้อยเลย
มากัด
ใส่น้ำหอม โอ้สิมามามาสิกัน
ยังมายังมา มามาสนะมา
คนนี่ก็เอาเครื่องนุ่งอันเดอร์ไส้เนาะ
คอเหอะขอดอัน
นี
สุดยอด่ก็ว้าวสุดเลย
พ่อ
สุดยอดก็นึกในใจแล้วก็ว้าว
นำแม่ซาบาปซากรรมเฮาลูกเฮาเต้าก็ว่าสิโน
เลย
นี่แม่นแม่ตู้สีเฮาละนี่แม่น้องน้องของประตูเนาะ
เอาอันความถอยให้มาได้หมด
เนี่ยทางบ้านกันไร
ความปล่อยให้มาได้หมดนะ
โอเคสวัสดี คือมาลำเรื่องบ่
เฮาไม่มีเลยเฮา ไม่มีก็ไม่เป็นไร
เออเนาะ
เอาเนี่ยผู้ใดเป็นเฒ่าแก่ก็บอก
สมมาพ่อแม่เนาะ มีครอบครัวลุงทองแล้วก็ครอบครัวประคูณนั่งตุกตาเนาะ
พอบิ๊กเบาเขาข้าไปดู
นั่งปีเนาะ เพิ่นสมมาเนาะ
ซาบาปกรรมเดี๋ยวมีบาปมีกรรมได้เบาเฮอพ่อเฮอแม่
อ่า เออ อันนี้สมมาเนาะอันนี้เพิ่นก็รับคันแล้วเนาะ รับคำเพิ่นบ่ให้มีบาปมีกรรมแล้วเนาะฟ้าใหม่ปีใหม่เนาะ เพิ่นให้ลูกเต้ามีแต่ความสุขเนาะอายุมันขวัญยืนเนาะ
ลูกจบนะลูกทานมื้อเช้าเขาไล่เข้ามื้อแรงนะลูกเนอะ
เออ อามื้อเช้าจึงเล่าให้เขามื้อแดงเพิ่นว่าน่ะ
เด้อ
อ่า
ตุกยังมาที่ตุก
อ่า
แต่มื้อนี้ต่อไปให้ลูกขึ้นลูกเกินลูกปรารถนาเด้อให้ลูกได้อันนั้นเด้อ
อืม
เออปรารถนาจังเดินเขาได้สั่งนั้นสักบาปสักกรรมคนลูกคนล้านได้มันนี่น่ะ
เอาอีกที่ให้เอาแม่
สักบาปสักกรรมเพื่อใครเกิดกันเด้อเยอะเพื่อสูงเด้อ
นี่เพิ่นก็ให้พรกันเนาะแล้วก็สิแล้วแล้วเนาะ
โอ้มาต้องเอาน้ำหอมหดมือมันว่ะ
นี่
นี่ยืมบ่ไอ้ประตูฮัลโหลคือ
อ้าวแข่งขันแน่
นี่ใส่
ใบเดียวเหรอ การนั้นเบอร์ผ่านมัด
เดี๋ยวเพิ่นมาห้ามเดี๋ยวเพิ่นได้เพิ่นได้พวกคุณรวยรวยนี่เนอะลูกเนอะ ตู้ได้ย้อนเด้อ
ได้ขี้ปลาโดนะวะ
ได้ขี้แน่นอน
ได้ของใครยังมี
ขี้ของเขา
เด้อมาเด้อไล่เด้อลูกเด้อ
อู้จำตู้ได้
มีเด้อ
เลย
แล้ว
แล้วทุกคนคลิปนี้ นี่ค่ะทุกคน น้องตุ๊กเหนื่อยมากคือเมื่อกี้น่ะน้องตุ๊กวิ่งไปเอาเนี่ยน้ำหอมน้ำหอมไว้ไปหดมือแบบเมื่อกี้เนี่ย แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่มมาในตู้หำกับพ่อตู้หำเนาะเพราะว่าแม่ตู้แม่ตู้เพิ่นเป็นน้องของแม่ตู้น้องตุ๊ก และอีกคนนึงก็เป็นพ่อตู้ซึ่งเป็นอ่าน้องเขยแม่ตู้น้องตุ๊ก เข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ นี่หอดแล้ว เดี๋ยวให้เบิ้ง
เออตู้ห้ามไม่ตู้ห้ามเอ้ยมื้อนี้ลูกเต้ามาสุมาสุมาปีใหม่ฟ้าใหม่เลย ลูกหลานลูกหมูตกลมป้ากันเลยเด้อ
ให้อภัยได้บ่
อภัยได้อย่าถือซาได้
เพื่อสะบาปจะกรรมได้เออ
ลูกเต้าก็
เออ
ก็มีอายุบันยืน ให้อยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพุทธมาห้าให้ได้ ให้อยู่ดีมีแหงทุกผู้ทุกคนนอน
จ้า
สิเดี๋ยวเดินประตูหดมือหดตีนเพิ่น
บ่ได้เอาหมอหันมาเด้เงาบ่ลอย
เพิ่นเช็ดเฮิกห่อเขาก่อนไหม
เออก้มไปไม่ตู้เช็ดหัว
เอาโอ้
โอ้ตายผู้วันนั่นน่ะ <laughs> ประตูบ่เป็นผู้บริการสำหรับวันนี้น่ะ
มันมันให้ยืน ทุกผู้ทุกคนเด้อพุทธมาห้าให้ได้เลยให้หังให้มีได้ ให้มันให้ยืนอยู่ดีมีแหงทุกผู้ทุกคน
มีหัวเข้าไปน้อย
เอออยู่ดีมีแหง มันยืนได้ ทองมาห้าให้ได้เลย
มือท้องฮอดก้อน
เออโอ้ย
นางตุกมาซุมมาเวตู้พ่อตู้เด้อเนาะ
เออ ให้อยู่ดีมีแหงและความเจ็บจะได้ความใครจะมีนะ อ่าละข้าก็ให้อยู่ดีมีแหงให้เป็นหมโพหมใสให้ลูก
สิเว ง่ายพญาโลคาซะแล้ว
เธอช่วงเธอเศร้าได้ย่างได้ได้
ให้เต้าแล้วให้เป็นญาติโลกานะ เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
แห้งปีใหม่ฟ้าใหม่เด้อ เป็นลูกมันคนยืนเป็นโฮมใส่ลูกเต้าได้ อ้าวเศร้าก็ได้ให้จากพญาโลคาย่างดินกลางบ้านก็ได้ได้
เอาได้
เอาเอาไปโตน้ำขี้ล้างพ่อ
เออเอาไหม เดี๋ยว ไปซื้ออะไร ซื้อให้เบอร์ดี้เออ คุณสาวเลย
อยากเว้าเดี๋ยวก็เว้าแล้วแหละ
เฮ็ดให้แม่ตู้เด้บัดนี้
เออเอาไหมลูกยกได้เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ทุกคนถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อนี่ก็เป็นเงิน YouTube ที่น้องตุ๊กหามาได้น้องตุ๊กก็ซื้อเครื่องนุ่งแล้วก็มาสุมาพ่อตู้แม่ตู้เนาะทุกคนเนาะที่ยังเหลืออยู่ในตระกูลเฮา และ อีกคนพ่อตู้แม่ตู้ยุกกันอยู่อีกมองไก่น้องตุ๊กก็บ่ได้ไปนะเพราะว่ามันไกลแล้วก็มันยากเนาะทางบ่สะดวกแล้วก็โควิดแด้ แต่ว่าคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอไปคลิปเพียงไว้เนาะเดี๋ยวจะบอก จะบอกกดไลค์กดแชร์ละเพราะว่าบอกไปแล้วเพื่อนนึงกะทุกคนอย่าลืมเด้อทุกคนเด้อ อ่าเอามือน้อยๆที่ใส่นะคะทุกคนติ๊กกระดิ่งให้แน่เด้อทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับบรรยากาศที่แปลว่า มื้อสุดท้ายของการเล่นสงกรานต์นะทุกคนเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย